แล้วก็ได้นะ เขาเจ็ดสิบแล้วใช่ไหม
เจ็ดสิบหกแล้วพี่
ฮะ
เจ็ดสิบหกแล้ว เดี๋ยวก็แปดสิบแล้ว
แข็งแรง ก็อยากแปดสิบแล้ว
จานเร่งวันไปไหน
เพราะมันแน่นอนอยู่แล้วแหละแต่ไม่รู้จะถึงหรือเปล่ามัน
เลยเลยเลย ไอ้ยาวแบบไม่รู้
ดูสิยังมีคนมาคุมแล้วนะแต่ก่อนมาเดี่ยวแต่นี้ต้องมาคู่แล้ว
อ๋อไม่มี ไม่มี
เมื่อกี้หนูเห็น
อะไรไม่มี
นี่ไงยืนอยู่นู่นไง
อ๋อป้า
เดี๋ยวเรียกมา
ไม่ใช่นั่น หลานของอาจารย์จินดารัตน์
ประโยชน์ เหรอ
อืมไม่ไม่ใช่
แต่ก็บอกว่ามาคุมอาจารย์ นึกอาจารย์พาลูกหลานมาคุม
ไม่มา ไม่มาไม่มา
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์วันที่สิบสามกันยากองสร้างเสริมเขาจะลงมาตรวจ
ครับครับ
ศูนย์ผู้สูงอายุกับชมรมผู้สูงอายุเราซึ่งเราจะเป็นตัวแทนภาคถ้าของเราไม่ผ่านศูนย์อื่นก็ไม่ผ่านเหมือนกันเป็นตัวชี้วัด
เราทำไงจะให้ทำไงบอกมาทำได้ทุกอย่าง
วันที่สิบ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวหนึ่งจะนัดประชุมชมรมเราทั้งหมดแล้วก็มาคุยว่าเขาจะมาตรวจอะไรบ้างเพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้หนึ่งจะเข้าไปคุยว่าเขาจะมาดูอะไรเราบ้าง
ถ้าถ้าเราจะประชุมที่นี่นะยังไงก็บอกผ่านอาจารย์ปรีชา
อ่ะเมื่อกี้แจ้งแล้วค่ะ
อ่าอ่าได้ได้ทุกอย่างทุกอย่างโอเคทุกอย่าง
อ่า
ให้ความร่วมมือทุกอย่าง
แต่ก็เลยบอกอาจารย์ไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยววัน
สิบสาม
สิบสามกันยานะคะอาจารย์ห้ามไปไหนนะ
อืมพอดีมันเป็นวันศุกร์ที่สองด้วยล่ะ
ใช่ประชุมเราพอดี
อืมอืมพอดีก็ใช้สองเรื่องเลย
อืม
ได้ สบายอยู่แล้ว
อย่าไปไหนนะ
<laughs> สหพันธ์ก็ชอบให้ไป
อืม
ออกงานอยู่เรื่อยเลยแต่ไม่รู้จะว่าไงแต่ไม่ไปละเอาละเดี๋ยวล็อกไว้ว่าไม่ไป
อืม อ่าเพราะว่าของของของเราเป็นช่วงเช้าเขาจะลงมาดูช่วงเช้าแต่หนูคุยกับอาจารย์ปรีชาไว้แล้วเดี๋ยวเราจะมีโชว์ออกกำลังกายกับวงอังกะลุงเรา
อืมอืม
ต้อนรับเขา
นั่นแหละก็ก็จัดรายการ ว่าไปสบายอยู่แล้วของเรา
อ่านั่นแหละค่ะก็เลยบอกไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะ
ครับครับ
มาสุ่มถามมาอะไรแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวหนึ่งนัดกันอีกที
ครับดีมากดีมากเลยดีมาก
ไม่ได้อยู่ด้วยนะเนี่ย
อ่ะ
เดี๋ยวไปประชุมแล้ว
อยากให้อยู่
อยากจะอยู่
แล้ววันไหนวันเกิด
เดือนนี้แหละนี่ไง
เนี่ย เนี่ย
เอามาแล้วนี่ไงมีเงาะกับลองกองฮะ
เนี่ยเนี่ย วันเนี้ย เอาลมมาประชุมที่นั่นน่ะ
อะไรนะ
เนี่ยวันเกิด
นี่ไง
วันเกิดคนเนี้ย
ยี่สิบสามสิงหานี่ไง
โอ้เอ้า
เดือนนี้
แล้วไม่ได้อยู่อ่ะ
ไม่ได้อยู่ดึก
โอ้ยเสียดายเสียดาย
พอดีเขาเรียกประชุมด่วน
เสียดายเสียดาย
พอหนึ่งเขาไม่ไป
เออเสียดายจังเลย
ก็นี่เอาเงาะกับลองกองมาให้
อืมอืมไม่เป็นไรแต่คุณดีเขารู้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราก็
มาร่วมแจมด้วย ค่ะ
happy birthday ให้
นั่นแหละจะเอาให้ขวัญล้างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหนึ่งไปก่อน
ขอให้มีความสุขความเจริญ
เพราะว่าเขาประชุมแล้วแต่หนึ่งแวบลงมานี่ก่อน
เดี๋ยวว่าผิวดำกันนั่นเห็นไหมเนี่ยผิวดำเนี่ยขาวเห็นไหม
เดี๋ยวอ่าเอามานั่งเลยครับนั่งนั่งนั่งนี่อะไรนั่งฟังนั่งฟัง อ่าวันที่สิบสามนะครับวันที่สิบสาม
จะว่าไงคนเนี้ย
สิบสามเดือนหน้าเนี่ยเดือนหน้า อ่าจะมีกรรมการมาตรวจคุณลุงหนึ่งบอกจะตรวจ คือจะมาตรวจงานเพื่อให้ศูนย์เป็นอะไรผู้นำ เป็นผู้นำศูนย์ในย่านนี้ เพราะฉะนั้นอ่า ที่เขาอยากได้คือออกกำลังก็เราก็ออกอยู่แล้วหลักแม่กลองนะครับแล้วก็อังกะลุง นะ
สองอย่างนี้ตรงนี้
สองอย่าง ตรงนี้
แต่ว่าจะเรียกประชุมทั้งหมด
อ่าจะเรียกประชุมอีกที
ให้รู้ ของความเป็นมาของการที่เรามาอยู่กันได้ยังไงที่นี่ ศูนย์ผู้สูงอายุมียังไงมีหน้าที่อะไร เดี๋ยวพอเขาถามแล้วเราไม่รู้เรื่องทั้งๆที่เรามาอยู่ จะอายเขา
อ่าอ่า
เดี๋ยวจะขอเชิญประชุมครั้งหนึ่งแล้วก็จะให้ความรู้
ก็ เดี๋ยวอาจจะอาจจะต้นต้นเดือน
เพราะเพราะว่าวันนั้นโยภาก็ไม่อยู่
วันพุธต้นเดือน
ต่างจังหวัด สามีไปเป็นวิทยากรก็เลยเป็นห่วง เพราะฉะนั้นเดี๋ยว
ตามไปด้วย
ครับ
เป็นพนักงานขับรถค่ะไม่ได้ตาม
แล้วก็
อ๋อเป็นพนักงานขับรถอ๋อขับนักข่าวธรรมดา
วันที่สิบเก้ากันยาวันพฤหัสที่สิบเก้ากันยาวันพระใหญ่นะฮะผมผมกล่าวไว้แต่ยังไม่ได้คุยกับครู อ่าวันวันศุกร์ผมจะไปพบท่านแล้วก็จะไปจะไปบอกท่านพูดคุยกับท่านในเรื่องที่จะให้ท่านมาครอบครัวใต้ครูนะครับ
พูดคุย มาครอบครู
ก็ก็ก็เอาเป็นวันพฤหัสที่สิบเก้าก่อน
วันที่สิบสามใส่เสื้ออะไร
เดี๋ยว เดี๋ยวก็ค่อยว่าอีกที
ใช่ครู
เอาละครับอ่า